ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสมุนวอนะฮะ แล้วก็สวัสดีมิรักแฟนเกมทั้งหมดทั้งมวลด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงคลิปก่อนนอนนะฮะ เออ สักครู่นะครับ วันนี้ผมจะมา อัปเดต ไอ ดี ให้นะครับ เห็นมีคน คอมเมนต์มาแล้วก็ถามมาแน่ๆนะครับ ว่าใกล้เสร็จหรือยังนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ไอ ดี นี้ผมไม่ได้แบบว่ามีคอนเทนต์อะไรนะ แต่ว่าที่ตั้งใจไว้ก็ จะทำทีมอ่าอีนูน้ำนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ ถามว่าใกล้เสร็จหรือยัง รอบนี้หารูน หารูน หารูนยังไม่ได้เลยนะฮะ รูน รูนไม่เป็นอย่างที่หวังนะฮะ แต่ว่าตัวเนี่ย ปกเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูแล้วกันนะอ่ะ อันนี้ตัวแรกเนี่ยปลุกเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้ตัวแรกผมปลุกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขึ้นหกดาวแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เอาไปลงดันเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับกำลังปั้นอยู่นะครับ แต่จากการคำนวณแล้วเนี่ย ผมน่าจะปลุกทั้งสามตัวเนี่ย อืม คือคือผมจะทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าจะประมาณไม่เกินวันอาทิตย์นะครับ อีก สองสาม วันเนี่ยน่าจะเสร็จแล้วนะฮะ แต่ว่า ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวอัพ skill มาอัพ skill มันทันหรือเปล่านะนะครับ เพราะว่าจี้ผมเหลือเพียบเลยนะฮะ นี่ นี่ฮะ เจ็ดสิบหกนะฮะ เจ็ดสิบหก นี่ยังไม่รวมกับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะ นี่อีกสี่สิบอันนะฮะ อีกสี่สิบอันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอดู quest ก่อนนะฮะ quest รับได้อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นห้าสิบอันนะฮะ รวมกับที่มีอยู่เจ็ดสิบเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบอันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบอัน บวกกับ <laughs> บวกกับตรงนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะ สามอันต่อสัปดาห์นะครับ ก็ซื้อได้สามครั้งต่อสัปดาห์ก็จะเป็นสามสิบนะฮะ ก็ รวมๆแล้วก็ราวๆ เอ่อ โอ้ หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะเพื่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่ง ถ้าใช้ฟาร์มปลุกหลุมเนี่ย ฟาร์มชั้นห้าเนี่ย มันใช้ประมาณแปดสิบ อ่าโอเค จริงๆ อีกประมาณ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ช่วงกลางคืนเนี่ย ก็น่าจะ จะ อ่า ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยครบแล้วนะครับ แต่ปัญหาคือ ตัวละครจะเอามาอัพ skill เนี่ย น่าจะยังไม่ครบนะฮะ ผมเพิ่งมาลงวันนี้ทั้งวันนะครับ ก็ เพิ่งอัพ skill ได้ตัวหนึ่งนะครับ วันนี้วันนี้ฟาร์มทั้งวันเลยนะ เนี่ยเพิ่งจะอัพตัวนี้ได้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ อัพเต็มแล้วนะ นี่ skill เต็มแล้วนะ แล้วก็มีตัวนี้มากินไปสองตัวนะฮะ ก็รอพร้อมกันนะฮะ รอปลุกแบบทีเดียวเลยนะครับ จะได้เท่ๆเลยนะฮะ ทีนี้ เพื่อนถามนะครับว่าทำไมผมชอบฟาร์มด่านนี้เวลาหาหมานะครับ ผมจะบอกงี้ครับ เวลาที่เราดูใน map เนี่ย เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม สิ่งที่ drop เนี่ย อ่ะมันจะบอกให้นะฮะว่า drop อะไรบ้างนะ เพื่อนๆเห็น map นี้ไหม map เนี้ยมันมีโอกาส drop ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวนะครับ มีโอกาส drop ทั้งหมดเนี่ยห้าตัวนะฮะ ห้าตัว แล้วก็จะมีสามดาวตัวหนึ่งนะฮะ ส่วน map นี้ เทเลนนะฮะ สิ่งที่ drop เพื่อนเห็นไหม จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะมีห้าตัวเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีสามดาวตัวหนึ่งนะครับ มาดูแบบนี้นะฮะ แบบนี้ จะ drop ทั้งหมดสามตัวนะฮะ มีโอกาส drop สามตัว นะฮะ ถามว่าทำไมผมชอบฟาร์ม ป่าเทเลนนะฮะ หนึ่งเลยนะ มัน จะว่าไงดีอะความรู้สึกผมมัน มันเหมือนมันมันออกอินุกามิง่ายง่ายกว่านะครับ จริงๆมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่จริงๆแล้ว เพื่อนๆดูเปอร์เซ็นต์การ drop ดิ มันมีเปอร์เซ็นต์การ drop ที่ ที่น้อยกว่าไฟมอนนะ ไฟมอนเนี่ยคือแบบ ประมาณ สามสิบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะครับ แต่ว่า ป่าเทเลนเนี่ยมันมีโอกาส drop แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ แต่ ไม่รู้ทำไมนะฮะ มัน drop drop บ่อยอะ drop บ่อยมากเลยอะผมกินไปหลายตัวแล้วนะจาก การฟาร์มป่าเทเลนเนี่ย แต่กลับกันอะผมฟาร์มไฟมอนอะ ตกยากมากเลยอะมันตกแต่ไอ้อะไรนะสลาแมนเดอร์อะเพื่อนๆนะฮะ มันตกบ่อยก็จริงนะแต่มันตกไปเนี่ยสลาแมนเดอร์นะบางทีผมก็แบบ ทำไมมันตกยากตกเย็นนะแค่อินูไฟเนี่ย ผมก็เลยมาฟาร์มแบบนี้นะฮะ ก็จริงๆผมก็ฟาร์มสลับกันนะครับไม่ไม่ได้ฟาร์มแบบ เฉพาะไอ้ป่าเทเลนนะผมก็ฟาร์มไฟมอนด้วยนะครับอาจจะสลับกันแต่ถ้าถามว่า map ไหนไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ ไฟมอนครับไฟมอนมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่ที่ค่อนข้างเยอะกว่านะฮะ แล้วก็ rune เนี่ยขายได้ตังค์ดีกว่าป่าเทเลนนะ แต่ว่าก็นะครับลงสลับกันนะครับแต่ส่วนมากผมจะลงเทเลนนะเพราะว่า ผมลงนี้แล้วมัน drop อินุ ดีกว่านะครับในความรู้สึกผมนะแต่จริงๆแล้วมันก็ ไม่ไม่เกี่ยวครับอยู่ที่ดวงนะหลักๆก็คือดวงเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเข้าไปดูนะเพื่อนๆอ่าบางทีเพื่อนๆหาตัวละครมาอัพ skill เนี่ยมันเช็คดูตรงนี้ได้นะครับเนี่ยสิ่งที่ drop เนี่ยมันจะบอกว่า map เนี้ย drop อะไรบ้างนะครับบางทีตัวละครบางตัวเนี่ยเราต้องการอัพ skill เราก็มาฟาร์ม map นั้นเอานะครับฟาร์มเวลนั่นแหละนะฮะ เนี่ยมันก็จะบอกว่าตรงนี้ map ตก drop อันนี้นะตกตัวนี้นะอะไรเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมันจะบอกหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วเพื่อนก็ลองดูเอานะว่าต้องการใช้ตัวละครตัวไหนนะฮะแล้วก็มา ลงดันหาเอานะเห็นไหมเนี่ยฟาร์มแบบนะครับอยู่ที่ดวงนะครับมันไม่มีว่า เอ่อฟาร์ม normal อ่า hard hell ทำไมต้องฟาร์มระดับไหนไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่ดวงนะฮะนี่เห็นไหม นี่ครับประมาณนี้นะฮะ เออมา ไหนๆก็มาแล้วเรามาจัด RTA หน่อยนะ มาจัดสักดอกสองดอกหน่อยนะครับ ตัวผมก็ไม่ค่อยมีนะเพื่อนๆก็เล่นแต่ตัวเดิมๆนะครับใช้แต่ตัวเดิมๆนะเพราะว่าเรายังเป็นบ้านเด็กอยู่นะฮะโอ้โห รี speed มาอีกแล้วนะ นี่เราเอาก่อนเลยนะ เฮ้ยเพื่อนๆ เขาจะมาเร่งเร่ง speed เหมือนเราอะ อ่ะไปมา <laughs> แต่ผมว่าเขาน่าจะเร็วกว่าผมอะ ผมว่านะ ผมว่าเขาน่าจะเร็วกว่าผม ผมว่าเขาน่าจะเร็วกว่าผมบอลไฟเขาน่าจะเร็วกว่าผม แต่มาดูกันว่า โหโทเทมวะ มาเราวัด speed กันไปเลยแหละ อืมมา นั่นไง นั่นไง เออ ตายหาละ แย่แย่เพื่อนๆแย่แล้วนะ อ่ะ เย็ดเค โอ้ยลบติดด้วยนะฮะ ประเด็นคือโทเทมเขาแบบ อ้าวแช่ไม่ติดอีก โอ้ยแรงจัด อ่ะบัฟขึ้นมา <laughs> เฮ้ยทำไมโอนี้ผมออกก่อน ฟานอะ เดี๋ยวผมลืมเปลี่ยน speed เหรอ ร้อยหกสิบสามร้อยเจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดสิบแปดเหรอ อ๋อฟานโดนลดเกรดใช่ไหมเมื่อกี้นี้ผมดูไม่ทัน สามสิบสี่สิบสาม แมวร้องอีกแล้ว โอเลี้ยง มาเพื่อนๆอีกสัก ตาสองตานะฮะ ผมจริงๆผมได้แค่สามเงินนี่ก็พอใจแล้วนะฮะ ได้ออร่าแล้วพอใจแล้ว โอ้ยอารมณ์ อารมณ์เลยเหรอ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ คุณจะเอายังไงกับผม ว่ามาเลย คุณอารมณ์ คุณจะมาเร่ง speed อีกแล้วใช่ไหม <laughs> โอเค มา มาเจอกัน เอามา ผมจริงๆผมไม่ค่อยอยากวัด speed กับใครหรอกนะเพื่อนๆ เพราะว่า speed ผมมันช้านะฮะ ร้อยสี่สิบกว่าเองนะฮะ ไอ้ บอลน้ำอ่ะ ไม่ใช่ร้อยสี่สิบหรือร้อยสามเก้าป่ะ เออเนี่ยร้อยสี่สิบสามนะครับ วัดกับใครแบบ ไม่ได้นะ มีคิงน้ำเหรอโอ้ อันนี้แล้วกันนะฮะ มา ปัญหาคือมีครูอิดด้วยดิเพื่อนๆ เออ มันจะแย่เอานะสิแบบนี้ มีคิงน้ำด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะแย่เอานะ นั่นไง เราได้เปิดก่อนละ อ่ะ รุนแรงนะ รุนแรง อ้าว โอ้ย ตายไหม โอ้โห ไม่ตายฮะ เรียบร้อย <laughs> ไม่ตายครับ เรียบร้อยเลยนะ โดนแบบนี้มันเจ็บจุงเบย มันต้องตายดิดอกเนี่ย ไม่ตายเหรอ โอ้โห ให้ตายเถอะ อะไร อะไรคิงน้ำอะไร อ่า ออกไฟเขาได้ออกอีกแล้วนะ จุ่ม ขอหน่อย เด้งมาหน่อย โอ้ยเป็นกรรม ทำอะไรก็ทำนะฮะ <laughs> ดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่รอดนะฮะ ตานี้ โอ้โห อยู่ทำไมครับ ออกเลยครับ <laughs> อยู่ทำไมครับ ออกสิครับ อ่า ไปต่อไปต่อนะ อย่าไปท้อนะฮะ เฮ้ย อยู่ร้านค้า ผมซื้อสกอร์อยู่แล้วนะเพื่อนๆ สกอร์หมดเมื่อไหร่ผมถึงจะเอาไปซื้อไอ้นี่นะ ไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อหินคอร์สนะฮะ ผมบ้านเด็กอยู่ไง ผมก็ต้องการ scroll แบบเออมาเปิดเพื่อที่จะลุ้นหาตัวละครนะครับ ผมไม่ค่อยสนใจออร่านะ ส่วนตัวผมอะนะครับ เพราะว่าเล่นสามเงินมันก็จะแจกอยู่แล้วนะ ผมเกลียดมากเลยนกแก้ว โอ้โห มาแล้ว เจอทีมอย่างนี้อีกแล้วนะ มา ยังไงก็มา เราพร้อมที่จะรับกับนายอยู่แล้ว ผัวไฟแน่นอนฮะ เอ้ยไม่ใช่ผัวไฟดิ แบมไฟแน่นอนครับ ตัวพลิกสุดท้ายของผมนะ โหให้ตายเหอะ อะไรกันครับเนี่ย มา จะเอาไงก็เอา เฮ้ย พวกนายเร็วๆ ทำไมพวกนายไม่ขึ้นไปกันก่อนวะ จะมา <laughs> อยู่ข้างล่างกันทำไมเนี่ย เอ้า มาดูกัน เสือเขาจะ โอ้โห สปีดยี่สิบสี่เลยเหรอ เสือนะ เสือเขาน่าจะเร็วอ่ะเพื่อนๆ น่าจะแบบร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบอ่ะ หรือเปล่า โอ้ แต่หนึ่งเงินเองอ่ะ ทำไมพวกนายเร็วกันจังวะ <laughs> พวกนายเร็วกันจังเลยอ่ะ หนึ่งเงินเองนะเฮ้ย โอ้ย ลบบัฟด้วย เรียบร้อยฮะ ฟานผมไปแล้วนะครับ น่าจะตายแล้วแหละ จังหวะนี้ เอ้ย เออ เนี่ยนะ ออกไม่ทันเขา เศร้าใจ ไม่เป็นไรนะครับ เราต้องยอมรับในรูนที่เรามีนะฮะ สู้เขาไม่ได้ ไม่เครียด ไม่เครียดนะฮะ เข้าใจนะฮะ เข้าใจ บางทีผมก็อยากจะไปฟาร์มโกเลมนะ แบบ เออ ให้บอลน้ำแบบสักร้อยเจ็ดสิบก็ยังดีนะเพื่อนๆ มีนะ มี มีไอดีหนึ่งก่อนหน้านี้เล่นยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ ไม่รู้เล่นอีท่าไหนไม่รู้บอลน้ำผมปาไปร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอะ ขายไปละ รู้สึกว่าตัวนั้นจะมีมังกรลมนะฮะ ไอดีนั้นผมเป็นไอดีที่ผม ผมนะ ผมน่าจะซื้อแบบคิเมล่าน้ำอะ ซื้อมาห้าสิบบาทหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แล้วผมก็มาเปิดได้ ได้มังกรลมได้อะไรไม่รู้อะ ได้ห้าดาวประมาณสี่ห้าตัววันแรกอะเพื่อนๆ แล้วก็คือได้ตัว RTA หมดเลยนะ แล้วก็ฟาร์ม rune ผมฟาร์มแต่มังกรนะ อันนั้นจะเป็นคอนเทนต์แบบไม่มีคอนเทนต์อะไรเล่นไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็ อืม ผมฟาร์มแต่ไอ โกเลมเพื่อนๆ คือได้ rune แบบ speed ร้อยเจ็ดสิบชุดหนึ่งอะใส่ให้บอลน้ำอะแล้วก็มี นั่นแหละ เล่นแป๊บเดียวอะสามเงินเพื่อนๆ คือแบบตัวเร่งเราเร็วไงนะฮะ ตัวนี้ก็เอาโห โอเคนะอันนั้นคือแบบเรามีตัวเร่งใช่ไหมโอ้โหสบายเลยอะแล้วแล้วมีมังกรลมด้วยเพื่อนๆบอลน้ำ เร่งใช่ไหม มังกรลมก็รีนะฮะแล้วบอลบอลบอลน้ำก็วน turn อีกรอบหนึ่งโอ้โหมันมากนะฮะ ฟิวนั่นแหละนะฮะ แช่ไปก่อนนะครับแช่ไปเบาๆค่อยๆแช่กันเบาๆมันต้องมีสักศพสิว่าจังหวะเนี้ยอืมนั่นไงบอกแล้วป๊าป๊านั่นไงบอกแล้ว บินมันต้องบินอย่างนี้จังหวะนี้นะ โหเล่นมากว่าจะชนะได้นะ เออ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 เอ้ยนี่แน่เป็นไงฟันเข้าไป เฮ้ย มาอีกสักอีกอีกสักดาบหนึ่งพอแล้วเพื่อน ผมจะไปอาบน้ำแล้วนะ แทมแทมแทม แทมแทมแทม เจออะไรจ๊ะ สักสองเงินให้ผมหน่อยเถอะนะ ผมจะได้เอาแต้มไปซื้อของรางวัลมาเล่น เอาให้ผมหน่อยออกไปเลยกดออกโอ้โหอะไรแบบนี้ เอา เราแบนนายอยู่แล้วดีเคลมไม่ต้องห่วง อืม ผมจะเอาไงกับมันดี นี่แล้วกัน เราแบนนายอยู่แล้วดีเคลมไม่ต้องห่วง นี่เนี่ย เราแบนนายอยู่แล้ว นายเป็นตัวละครที่เราไม่ชอบ หรือจริงๆผมควรจะแบน ริววะเพื่อนๆ <laughs> นี่ผมเล่นอะไรอยู่นี่ จับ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  แช่ไปก่อน หูย ตายเหรอแช่ไม่ติดเหรอถามจริง โหฟันใครได้เนี่ย เออนั่นแหละโอ้ย สุดยอดไปเลย อาจารย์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 ลดเกรดไปดิลดเกรดไปทีนะฮะ อืมอืม อืมตายไหมไม่ตายเหรอเฮ้ย เหลือไว้ทำไมอ่ะเลือดนิดเดียวอ่ะเหลือไว้ทำไมอ่ะฮัลโหล บางทีเราเราก็ไม่เข้าใจนายนะจะเหลือไว้ทำไมอ่ะแค่นั้นอ่ะ ไป ฟันฟันโอ้โหตายเหอะ โอ้นี่จังใจเย็นดิเพื่อนมันธาตุน้ำนะโถนายฟันแบบ <laughs> นายฟันแบบไม่เกรงใจเลยอะ อืมลองดูลองจิ้มตัวนี้ก่อนเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันอ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยถ้าทรงอย่างนี้นะ โอ้โหมันก็ถือเหมือนกันเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราอ้าเรียบร้อยมาปึ๊บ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 เกาะไม่แตกหน่อยวะ ลองลองลอง test หน่อยลอง test หน่อย เกาะแตกไปทีนะฮะ นี่นี่หมุนหมุน stun หมดวิชาหนึ่งดาบ ผ่าปัตตภีเป็นไงล่ะมึงเจอ มาพี่บัวขาวโอ้โหขอต่อยหน่อยดิ อะไรวะ อุ้ยสี่สิบแปดแล้วเพื่อนๆสี่สิบแปดแล้วว่ะเราเอาไงต่อนะฮะเราเอาสักสองเงินไหม นะเอาสักสองเงินไหม เราค่อยเลิกนะฮะ พูดคนเดียวพูดทำไมนะฮะไม่มีใครตอบเลยนะครับทำอย่างกับไลฟ์สดอยู่เอาไปต่อนะฮะ ผมพูดคนเดียวตอบคนเดียวนะเนี่ยตอนนี้ มาขอสักสองเงินนะ พรุ่งนี้ค่อยค่อยค่อยตีกันใหม่นะ อย่ามาดับฝันแล้วนะ นายอะไรเนี่ย D D F D D F S โอ้โห คือพิมพ์มั่วใช่ไหมชื่อเนี่ย หืมหืมตอบมาที่นายนายพิมพ์มั่วหรือเปล่า โหดูตั้งชื่อ อ่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่ามาเล่นอย่างนี้ อย่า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 มาแบบนี้ไม่ไม่ไม่ดีไม่ดีนะฮะ เอาสี่สิบเก้าแล้วนะฮะมา มาดูสิสองตัวท้ายน่าจะเอาตัวอะไร ผู้กันไฟเหรอ คิดหนักเหมือนกันนะเนี่ย แบนไฟแล้วกันนะ skill หมูเยอะเหลือเกินเอาแบนตัวนี้อ่ะ มันแบนไอ้นี่เราเว้ย ยังไงผู้กันไฟใน speed เยอะมากเลยเหรอ ก็น่าจะเร็วกว่าผมนะหรือเปล่า อย่ามาดับฝันแล้วสิ อันไงกูว่าเร็ว กูว่าเร็ว ว่าเร็วมันต้องเป็นอย่างนี้โอ้โหลบบัฟตีดิให้ตายเหอะ โอ้ อืม เด้งอะไรขึ้นมาหน่อยโอ้ยเอานี่ก่อนเลยนะฮะ แช่มันไว้ก่อนนะฮะ แต่ก็ เรียบร้อยฮะแบมไฟ เอ้า เอียกอีก ตายเหอะ เอ้า หิวดิ โอ้โหหิวอย่างกระตดนะฮะ โอ้โห เรียบร้อย เราเรียบร้อยเลยนะฮะโอ้ bye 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 นะฮะ จังหวะนี้ bye bye เลย <laughs> เฮ้อ bye bye หนึ่งสามเจ็ดอ่ะพอแล้วนะฮะ เราไปที่ร้านค้านะฮะ เราต้องแบบว่าก่อนจากเราต้องมีสัก ไม่มีอะไรฮะ อยากได้ Poison ลมแค่นั้นเองนะครับ Poison Master Poison Master นะแนวหนึ่งหนึ่งแปดแล้วนะฮะ มา ไป ลุย โอ้ย ฉลามพิฆาตพาให้ผมหน่อยสิ โอ้โห มาจุลาดฮ่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยเอาไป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 จบคลิปนะฮะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ วันนี้ก็ bye bye นะฮะ เกลือเหมือนเดิม <laughs> ไปไปไปเกลือเหมือนเดิม bye bye จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ สวัสดีทุกคน